ครับ วันนี้พบกับช่องพี่ดอนน้องเดฟแฟมิลี่นะครับวันนี้ก็จะมา
ครับสวัสดีครับผม
หาเห็ดเห็ด
มาหาเห็ด
หาเห็ดอะไรครับ
ก่อนะครับ
นะน้องเล็ก
ได้ยินว่าเห็ดก่อออกเยอะนะครับก็
เห็ดก่อนะ
เห็ดก่อก็ออกเฉพาะ
เป็นยังไงครับเห็ดก่อ
ออกตามต้นมะกอก
อ่า อ่า
ออกหรือเปล่าน้องเล็ก
ที่มีต้นมะก่อนะครับน้องเดฟต้องมีต้นก่อนะเห็ดก่อถึงจะออกนะ
ออกหรือเปล่า หืม
ไม่รู้
ไหนเห็ดก่อนะ ก็ก่อแล้วนี่ก็ก่อเลย
นี่ก็ต้นก่อนะคะ หามึงดูน้องเดฟแถวนี้นะ
นี่แหละ
หามึงดูแถวนี้ก็ต้นก่อค่ะ ค่ะก็ตามพี่ดอนกับน้องเดฟนะคะ
ได้ยินแม่บอกว่าเห็ดก่อก็จะออกตามต้นก่อถ้าส่วนใหญ่นะ
เอาก็เป็นแบบนั้นนะครับ
อืม
น้องเดฟเพราะว่าแม่ก็เคยเก็บ
เราจะมาดูกก่อต้น
ลายต้น ก่อนะคะ
อืมที่เราเก็บแล้วตรงนี้
นี่นะ ที่เรา
เราจะไปมุ่งหน้าไปซื้อที่ต้นก่อ จะรู้ว่าจะได้หรือเปล่านะน้องเดฟ
ที่เราเก็บผลก่อ มันจะออกหรือเปล่า
เราจะไปถึงนักแบบ
ดูกัน
เสื้อก็เสื้อแขนสั้นท่านน้องเดฟเอ้ย ทำไมน้องเดฟไม่ใส่เสื้อแขนยาว
เพราะว่าน้องเด็บหล่อ
ดูใกล้สิ น้องเดฟ
ถึงต้นมะกอแล้วน้องเดฟเจอไหมจ๊ะ
ต้นมะกอก
ไม่เห็นออกเลยน้องเดฟ
เอา มันได้บ่ล่ะ นะคะ ก็จะเป็นต้นมะกอนะคะ จะหากันนะคะ
ลืมใส่รองเท้าบูทมา
โอ้โหลืมใส่รองเท้าบูทมาด้วยนะ
มีแต่มาก่อมาก่อหน้า
เสียงเออ
เสียงเรื่องของแอกแอกแอก
เสียงกา
ไปไปไป เล็บ ก็บูทกับมิเซอร์มาแล้วเดี๋ยวนี้
จะบ้นไปไหนน้องเดฟ
ไหนต้นเกาะ
จะบ้นไปไหนเดี๋ยว พ่อจะนำทางเลยไม่รู้จักป่าจากเขาอะไรเลย
ก็ไม่เคยมาตรงนี้
รู้จักป่าทั่วที่
เสื้อแขนยาวกับพี่หนุ่ง
งูหักหัวสอด
ก็จะเป็นโล่งๆนะคะ ก็มุ่งหน้านะคะก็ต้องหาตามต้นที่มี ต้นก่อนะคะเพราะว่าส่วนมากก็จะออกแบบนั้นนะคะเห็ดก่อนะคะ
ก่อตรงนี้ มาสิอะไรแดงๆนี่
เพราะว่าเห็นอะไรแดงๆแล้วนะครับ
ไหนน้องเดฟ
นี่น้องเด็ก
ชิเลอร์เดวี
เลอ
นี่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  อันนี้ก็มีนะน้องเดฟมีเห็ดตัวนี้มันเป็นดอกสีนี้นะน้องเดฟไอ้นี่
สองดอกนี่น้องเด็ก
อ๋อพวกนี้เป็นดอกสีเหลืองนี่
อืมก็มีนะคะ
โอ
อืม
้
ไหนน้องเดฟ อยู่ชิเลอร์
ไม้อัน
อือหือ
ดอกนี่
ไม่ดอก
ไม้โปกกิ่ง
เอาดีน้องเด็ก
โอ้นี่เป็นเห็ดก่อ
เอาเลยเอาเลยอีกพอได้มีด
ดึงขึ้นมาแล้วก็ตัดตีนมันเลย โอ
โอ้
้ ถ่ายเคอๆในงามๆด้วยเนาะ
อืมสวย
อืม
อืมสวยนะคะ
นะคะ
ได้แล้วนะคะ
นี่น้องเด็ก
สองดอกแล้ว
ดอกกลมๆ
เก็บเก็บเก็บ
อืม หาอีน้องเล็บ
สิเลอน้องเดฟ
แม่นี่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 
สิเลอนะนี่โอ้จะพาจะพาให้แม่ถ่ายคลิปมึงเนาะ
โอ
โอ้ออกเป็นหมู่เลยเนาะเอาฮือนี่น้องเดฟเอาเบิ่งไปนี่
้
นี่เฮ็ดเพื่อนน้องเล็บนี่ตัวนี้เฮ็ด
อือหือน้องเดฟ
นี่เฮ็ดเพื่อนน้องเล็บนี่
เดฟ
นี่หู
โอ้โห
โอ้น้องเล็บ
น้องเดฟไปเก็บเลยน้องเดฟเร็ว
เก็บเลยนะครับ
เก็บเลยเก็บเลย
โอ้ ซูนนิดเดียวล้มเลย
อืมคือคักแท้น้องเดฟ
โอ้โหดึงออกคอยเลยน้องเล็บกัดกินพร้อม
ดึงออกค่อยๆเลยบ่
นี่
ดึงออกได้บ่
นี่ นี่ดูเนี่ย
อ่าก็จะโอ้ย
หาอีกน้องเล็บหาอีก
คือคักแท้น้องเดฟได้แล้วนะคะ
นอแม่นี่แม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 ่
โอ้โหเสียงน้องเดฟสิเลอ
นี่ ดอกใหญ่เท่านี้
โอ้ย
สักดอก
หาน้องเล็บพี่
โอ้
สี่สี่ดอกน้อยดอกหนึ่ง
สิเลอนี่นะ
พี่พี่ดูกัน
แม่ไปทางอีพอก็ได้ผู้
นะคะ
ดึงออกเบาๆนะครับ
อ๋อนี่นะคะก็ เห็ดก่อนะคะมีดอกเล็กดอก
อืม
เก็บซอยเดียวแบบนี้ละ
โอ้ย
อือหือ
หมุนได้
เอาอีพอกินไปแล้ว
ก็
ก็ กินดิบเลยนะครับพี่ดอน
เห็ดนั้นมันแตะได้น้องเด็บไว้
แต่
ทิ่มลงไปหลายแล้วก็มันก็นั่นนะ
เม็ดมันโลนหงาย
หาหาหา
เนี่ย
เพราะว่าทรงนี่นะอ้อหลาย
นี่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  นี่นี่ มานี่
เย้
นี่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 น่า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 
หือ
อืมเอาตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อนเร็วเร็วเร็ว
ก็หลายทั้งเลย
โอ้ ดึงออกง่ายๆเลย
ก็หลายฮะ บ้าเห็ดแดงคักฮะ หือ
อืม
ก็หลายทั้งเยอะ นี่ตรงนี้นะ
โอ้ลายใช่ไหมนี่ มองนี้ก็ได้มองนั้นก็ได้
นี่
อืมน้องเล็บเก็บดู เนี่ยหาว่าน้องเล็บ
ยุย
คุณน้องเล็บทางล่างนะ
น้องได้เห็นน้องได้เห็นอยู่ แม่นี่ทางล่างนี่
เดี๋ยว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 
ได้หอยน้ำนี่ได้หอยน้ำนี่
ซิเลอร์หอยนะ
นะเออ
มีหอยอยู่ด้วยนะคะ มันจะเก็บแล้ว
เล็บเก็บดู หืม
ดึงออกง่ายมาก
มาเพิ่งน้องเล็บนี่หักแล้วนี่ เลยน้องเล็บมาแล้วบ่
นั่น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  แม่น่ะ
หืม
น่ะ
มันไปจุ่มบ่
มันแอบบ่ โอ้มันแอบอยู่ตรงนี้ก็มีนะน้องเด
แอบ
เล็บมาดู
ฟนี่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 น้องเดฟนี่มันแอบอยู่นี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 ่
เก็บดู
ออกทีละสามสี่ดอกอันนี้เฮ็ดอันนั้นละวะมันดำ
อืมเฮ็ด คือเดียวนั่นละ
อือหือ
อืม
เลยน้องเล็บ มาแล้วบ่
อันนี้นะมะเพลอนี่ สีแดงๆคือมะ มาอันนี้พอเอาไปกินกับมื้อเช้านี่นะ มาเพลอแม่
กินได้ กินมึงดู กินมึงดู เป็นอะไร
มาตั้งใจ
แซ่บอยู่บ่
เนื้อน้อยไป
ไปไหมเด้อ มาหาเห็ดต่อเด้อ
ทำเปิดมันเนี่ย เขียวๆเนี่ย
เลาะหา
คือมันทู
เพลอ
มามาลงเรียบ
เยอะมาก
นี่นี่มาเร็ว
พอเก็บน้องรีบเก็บ
เร็วเร็ว โอ้แก่อร่อยด้วยนี่ โอ้แดงคักน้องเรียบเนาะ
แซ่บ แซ่บแซ่บ
มันมันต้องเรียบ
ไปหาอีซิเลอร์ได้ต้นกอทั้งเลยไป ต้องมีแถวต้นที่มีต้นก่อ
นี่กูก้อน
นี่จะเป็นต้นก่อนะคะต้นนี้ก็
น้องเรียบพี่
เดี๋ยวโอ้
สิเลอเดี๋ยวนี้น้องเล็บ
ลายพี่ ลูกมองนี่ก็ได้นี่ข้างทางเลย
นี่ โอ้นี่บอน้องเล็บนี่บอ
อืม
โตเก็บไหมน้องเล็บเก็บไหม
น้องเรียบผู้ โอ้ล่าจะน้องเรียบเลย
ดอกใหญ่มากนะคะตรงนี้นะคะจะบานเลยนะคะ
อืมดอกใหญ่มากเลยนะคะ
เอามาเรียบเอามานะ
ตีนมันสั้นนะครับเลยเอาออกง่าย
มันเรียบมากพี่ เรียบพี่ โอ้โหเรียบพี่ โอ้โหเรียบนี่
ออกเยอะมาก
เรียบนี่
คือไหนน้องเล็บมีไหม
เต็มเต็ม
อือหือ
แกงอร่อยเลยนะน้องเรียบนี่
เต็มพื้นที่
อันนี้เลยนะคะ
แกงอร่อยเลยแล้วนี่เห็ดกอแดงนี่
นี่น้องเล็บบ้าง บ้างแดงลงบ้างบ้างบ้าง ตรงนี้มันมีแอร์
คือเห็ดละโงก
คือมีโฟกัสเนาะ
กอง
อือ
กล้อง
มีโฟกัส
หือ
ตรงนี้มันมีแอบด้วยน้องเดฟนี่
เรียบนี่พี่ เรียบดอกบาทเลยเรียบนี่ นี่นี่ เอาไม่นานดอกบาทเลย
เนาะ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 
เอามีดตัดจุดตัดจุดรถน้องเดฟตีนมันนะ
ตัดจุดตัดจุดเลย
เดี๋ยวเบิ่งเขาดอกก่อน
มันเท่าแล้วเอาตีนมันไว้เลย ตัดตีนมันเลยเบิง ตัดลงเนื้อตีนมัน
อืมนี่แหละนะ
อ่า ดอกมันเท่าแล้วได้นี่ จะบานแล้วนะคะ อือหือ
แกงแซ่บพี่น้องเล็บ
มาเก็บทางนี้นะครับ
มันบนน้องเล็บ
ย่าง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 
นี่
สีเหลืองอ้าวคือสีแดงๆนี่แมนบ่นะ
นี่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 
นี่แมนเนาะ
แม่นี่ทางนี้นี่
น้องเล็บโอ้นี่น้องเล็บเอาไหมดอกเลยนะ
ละสี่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 
สีเหลือง
เอาเลยเอาเลยเลย
สะอ้อขี้ยงขี้เยอน่ะ
น้องเล็บของคุณกัน
เก็บเพชรนี่
หามันจะเกลือเศร้าพี่นะ
อืม
นี่นี่
เก็บบ้างนะคะ
มีลำต้นกะ
เบาเดือดงามแต่เนาะ
เอาก็แดงนะคะ
แดงนะครับนี่
อืม
เอาเธอเอาเธอยุ่งเฮงลายนี่
สวยงามมากนะคะ
นี่ก็
นี่คือเห็ด ก่อนะคะเห็ดก่อแดงนะคะ โอ้ขอแม่ผู้ใหญ่เก็บบ้างนะคะเพราะว่าโอ้โห
น้ำก็จะแดง
ดึงง่ายมาก
น้ำก็จะแดงมากเลย
จะใส่
เอางามจังเลย นี่นี่นี่ โอ้ละทั้งนี้
ออกเยอะ
เอาไม่สีขาวก็ได้บ่เบิ้ง
ได้
เอา
อืม
มามีดที่หน้าดีแล้วเนาะ ไม่ได้เบิ่งเลยเนี่ย
แล้วก็
เอาแอบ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 
เห็ดกรอเห็ดกรอ
มันแอบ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 เอาในมะก้อนี่มะก้อนี่มะก้อเป็นมะนี่มันจะเป็นต้นนี่นี่นี่
โอ
นี่มะกอ้งอกด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ
เนี่ยกูมาโกเนาะมันเป็นมา
ปักลงดินเลย
อืมใต้ต้นก่อแล้วก็มีนี่คือลูกก่อแล้วก็เห็ดก่อนะคะ ตรงนี้นะคะ
แต่เงาะเลยเนาะ
เบิ่งมีดนะอยากเอาสีเข้ามาเลยแม่น้องเล็บผัด
เก็บมามีดซ้อนนี่นะตัวน้อยๆนี่
ก็เอาเลย
ควักตะขี้ดินขึ้นมาเลยดอกน้อยๆนี่นะ อืมหักเลย
หักเลยมันขี้เหงื่อติดเนาะ คุณเอามากอไปโปะ
มันก็ไม่เอาแล้วมันเป็นเงาะแล้วนี่เดี๋ยวยังมาจิ้มเอานี่
นี่ตัวตีน
เตอ
เอาได้ละแต่น้องเรียน
ลายแล้วได้น้องเล็บเลย
เนาะ
ลบหนึ่งเล็บผู้กกอทั้งผู้
มาขึ้นมา อ๋อ
ทั้งพี่ทั้งพี่ก็ได้ต้นมะกอนั่นเด้นี่
แม่คือไปปลูกไก่ ไม่ได้
เหลือโอ้พี่เนาะ
มะกอที่ข้างห้วยที่นี่ เคยมาหาอยู่เคยได้อยู่แต่เก่า
เราก็เห็นแล้วงู
เห็ดละโงกก็ยังมีอ้ออยู่ได้ เห็ดละโงกก็ออกนะคะอันใต้ใต้ต้นมะกอนะคะ
อ่าน่ะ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 
ฮะ
เห็นริ้วสีแดงๆนะ
เห็นสีแดงๆแล้ว
น่ะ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  น่ะ
นี่
น้องเด็กมา
น่ะน่ะน่ะเฮ้ยพี่พี่พี่พอพี่พี่พี่
นี่บอ
เลย
โอ้นี่ดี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 บอลงดีบอ
สเลอน้องเด็ก
ยูพี่
สเลอ
ยูพี่ ออกเยอะนะครับตรงนี้ก็
อ่าเอามาจิ้มเอาดูนี่สามันอยู่ขี้ดินแท่นี่
เดี๋ยวเห็ดละโงกเดี๋ยวเห็ดก่อน้องเด็กนะ
อืม
น้องเด็กมาจากไกลนะ นั่นน่ะ
เจ็บเบบเอาให้
นี่นะครับ
ดูนี่
เห็ดก่อออกใต้ต้นมะกอ
นี่ เป็นบ่อนี่โอ้โหได้แล้ว
นี่คือผลไม้ป่า
อืม อืม
ก็จะมีรากนะครับได้ยินเสียงกรุบกรุบ
อืมก็กรุบกรุบแหละเนาะ มันก็เสื้อขยัง
อือหล่ออย่างนี้
อืมอืม
เห็ดก่อดอกใหญ่
เป็นไปยังแล้ว
อืม
เห็ดก่อดอกเล็ก
ก็ไม่เป็นเนาะ ไม่
พอค่ะ
นี่
รู้
คุณพ่อ
ค่ะดอกนี้ก็กำลังจะบานแล้วนะครับ
อือหือ แกง
อืม
แซ่บเลยเนี่ย
อืม
ใช่
แกงแซ่บเลยล่ะ
เดี๋ยวนี่ เดี๋ยวนี่นี่ทางนี้กันนี่
มีหอยเปลือกหอย ด้วย
ขอหารอท่าให้ด้วย
อืม
แกงแซ่บ
นี่บอก
ดอกนางดีมันยังมีบะน้ำบะระบะตรงนี้
อันนี้ดอกนี้นี่มดละบอนี่โอ้โห
นี่นะครับตรงนี้ก็มี
เม็ดดอกนางดินนี่
เดี๋ยวเราจะไปดูดอกนางดินพ่อนะครับแต่อีกนิดนึงให้แม่เก็บเสร็จก่อน นี่นะคะ
อันนี้ตรงนี้ก็ได้นี่
เอา
เนาะ
เกือบแล้วเกือบแล้ว
อันนี้ดีเซลแล้วนี่
เป็นรูนะคะ คร
อืมั
บนี่นะครับเห็ดก็เต็มเกือบเต็มกระหยังเลยไม่ได้เกือบเต็ม
ไป ไปดูดอกนางดินกัน
ได้ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกระหยัง
เมื่อเมื่อนี้เราเอาเมื่อเมื่อมาครับ
นี่นะครับดอกนางดิน
เราจะมาอัปเดตดอกนางดินกันนะคะจะเก็บไปแช่ข้าวนะคะ ไม่ต้องเอาหลายเนาะเอาพอประมาณ ที่มันได้อันนี้ทำได้นี่ นี่เอา
นี่ฮะบ่
เนี่ยตรงเอาไปปลูก
แม่นี่ เอานี่มียังงามๆอยู่นี่
เนาะ เอาที่มันมีสี
งามจังนะ
สีที่มันงามๆอยู่นะผู้ผู้ผู้ตัวที่มันงามๆอยู่นะ จะเก็บดอกนางดินกันนะคะลองเล็บดู
ขอดึงบ้างนะครับน้องเล็บ เก็บดอกนางดินนะครับ
เก็บไปแช่ข้าวใช่ไหมน้องเล็บ
นี่ สวนนี่เป็นกระจูมอยู่นี่
เป็นกระจุมก็มีมาน้องเล็บบอก
ดึงออกมาเลยนะครับ
นี่นะคะคือดอกนางดินนะคะ
สวย
พอละพอละเอาไว้เอ็ดพันมั่นบัดนี้
ไอ้เชี่ย น้องเดชใช้
พอได้
เอาไปแช่นะครับนี่นะครับ
น้องเดช จะเอฟเฟกต์เสียงนะครับไอ้
อ่ะอ่ะ
ไปดูยุงครบนะ
เชี่ย
เขาเรียกว่า
หมดครบแล้วนะไปน้องเล็บ
นี่จะเอฟเฟกต์เสียงนะครับไอ้เชี่ยสงสัยจะแก่แล้วละ
น้ำ
อันนี้นะคะก็อันนี้น่าจะเข้าสองอาทิตย์แล้วนะคะ
มั้งครับตัวเนี้ย นี่จะเป็นดอกดำๆอย่างนี้
ก็น่าจะร่วงโรยแล้วนะคะ
ใช่
ตามกาลเวลาแล้วนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นต้นที่มันแก่
เยอะแยะนู่นถ่ายให้ดูหน่อยนู่นต้นนั้นก็สวยเนี่ยนะ
มันมีรากไหมครับน้องเล็บ ดึงมึงดูมันได้หะแบบพอที่เราไปอันนั้นอยู่บ่ได้จิ้มอยู่บ่
ได้
เอามันกูดได้นั่นนะ
ได้นี่
ถ้าจะไปเพาะต้องเอายังไงก็ยังไม่รู้นะคะนี่นะคะ
นี่แม่นี่
ที่ดึงขึ้นมานะคะก็น่าจะเป็น อันที่แก่แล้วนะคะนี่นะคะ
โอ้ตัวพุ่นงามเลยตัวพุ่นนะ เอาหลายเลยพุ่น
ก็จะเอาไปไว้นะคะไปเพาะพันธุ์นะคะ
ไป กลับบ้าน
นะคะก็ดอกนางดินก็ยังเยอะอยู่นะคะก็มีทั้งอ่าที่ แก่แล้วนะคะร่วงโรยแล้วนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะตามน้องเล็บกลับกันแล้วนะคะ
ครับ
นี่นะ
เอาดู ครับสำหรับคลิปนี้ขอคงไว้แค่นี้นะครับ
ครับผมไปแกงเห็ด
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เนฟด้วยนะคร
จะไปัแกงเห็ดแล้วนะครับ
บ ครับสวัสดีครับอันนี้ก็จะเอาไป
เอาไปแช่ข้าวทำขนม
แช่ข้าว
แซ่บๆนะครับแกงเห็ดไม่ค่อยกินเห็ด
ขอดูเห็ดหน่อยครับ
นี่ได้พอแกง
หนักเติบเลยนะครับนี่
โอ้โหหนักเติบนะคะ
ได้พอแกง